สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งานระบบบริหารจัดการมูลฝอยติดเชื้อ E-manifest สำหรับแหล่งกำเนิดที่ส่งฝากมูลฝอยติดเชื้อไปยังสถานที่รับฝาก สามารถเข้าใช้งานระบบได้ผ่านทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช อี ขีด manifest ดอท อนามัย ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือสมาร์ทโฟนผ่านทางเบราว์เซอร์ได้เลยครับ โดยท่านสามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานได้ที่เมนูลงทะเบียน และเลือกประเภทแหล่งกำเนิด และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยทำการกรอกชื่อ ประเภท ประเภทย่อย ทำการกรอกที่อยู่ จำนวนเตียง เบอร์ติดต่อ เบอร์โทรสาร และอีเมล และให้ทำการเลือกรูปแบบการกำจัดขยะของท่าน เลือกหน่วยงานเก็บขน และสถานที่กำจัด จากนั้นให้ทำการกดบันทึก ท่านจะได้รับ Username และ Password ผ่านทางอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้ เมื่อท่านต้องการเข้าใช้งานระบบ ให้คลิกที่เมนูเข้าสู่ระบบบริเวณมุมขวาบน ให้ทำการกรอก Username Password และกดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้ว ก็จะพบกับหน้าจอแสดงภาพรวมของหน่วยงานของท่าน โดยเริ่มจากบริเวณมุมขวาบน จะแสดงชื่อผู้ใช้งาน และประเภทของหน่วยงาน และสัญลักษณ์เมนูผู้ใช้งานที่เป็นรูปคน ท่านสามารถแก้ไขรหัสผ่าน หรือออกจากระบบได้จากเมนูนี้ และข้างๆกันจะพบกับสัญลักษณ์กระดิ่ง ซึ่งจะเป็นการแสดงการแจ้งเตือนการทำรายการต่างๆ ถัดมาบริเวณด้านซ้ายจะเป็นเมนูหลัก ซึ่งจะประกอบไปด้วยเมนูดังนี้ครับ Dashboard เมนูแรกเมนู Dashboard จะเป็นเมนูที่แสดงข้อมูลของหน่วยงานของท่าน ท่านสามารถดูภาพรวมการจัดการมูลฝอยติดเชื้อของหน่วยงานของท่านได้จากเมนูนี้ ข้อมูลพื้นฐาน เมนูต่อไปที่อยากให้ไปดูกันก่อนคือข้อมูลพื้นฐาน ท่านสามารถตรวจสอบชื่อหน่วยงาน ที่อยู่ ช่องทางการติดต่อ กรณีที่หน่วยงานของท่านมีการส่งมูลฝอยติดเชื้อไปยังสถานที่รับฝาก ให้เลือกรูปแบบการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อ ให้เลือกไม่มีได้เลย หลังจากนั้นให้เลือกหน่วยงานเก็บขนเป็นอื่นๆ กรณีส่งฝากมูลฝอยติดเชื้อ เลือกสถานที่กำจัดเดียวกับที่โรงพยาบาลแม่ข่ายส่งไปกำจัด หากมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ท่านสามารถแก้ไขข้อมูล โดยคลิกที่เมนูแก้ไขข้อมูล เมื่อแก้ไขแล้วให้ท่านทำการกดบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูลได้เลย นอกจากข้อมูลพื้นฐานแล้ว ท่านยังสามารถเพิ่ม แก้ไข ลบ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบได้ โดยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในที่นี้ คือผู้ที่มีหน้าที่วางแผน การบริหารจัดการ ควบคุม กำกับ และตรวจสอบการจัดการมูลฝอยติดเชื้อ ให้เป็นไปตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ท่านสามารถเพิ่มเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ โดยการกดปุ่มเพิ่มเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ให้ทำการกรอกชื่อ นามสกุล เลือกวุฒิการศึกษา หากไม่มีในรายการท่านสามารถเลือกอื่นๆ และพิมพ์วุฒิการศึกษาลงไปได้เลยครับ และทำการกรอกอีเมลสำหรับใช้ติดต่อ จากนั้นกดบันทึก รายชื่อผู้รับผิดชอบก็จะเข้ามาอยู่ในตารางแล้วครับ และท่านสามารถเพิ่มผู้ปฏิบัติงาน โดยผู้ปฏิบัติงานในที่นี้ คือผู้ปฏิบัติงานในการเก็บรวบรวม เคลื่อนย้ายภาชนะบรรจุมูลฝอยติดเชื้อ ผู้ปฏิบัติงานขน และกำจัดมูลฝอยติดเชื้อ ตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกำจัดมูลฝอยติดเชื้อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หากต้องการเพิ่มผู้ปฏิบัติงาน ให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มผู้ปฏิบัติงาน และทำการกรอกชื่อ นามสกุล เลือกตำแหน่ง หากผู้ปฏิบัติงานท่านนั้น ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการป้องกันและระงับการแพร่เชื้อ หรืออันตรายที่เกิดจากมูลฝอยติดเชื้อ ให้ตอบว่าใช่ และทำการกดบันทึกได้เลยครับ ในตารางก็จะมีรายชื่อผู้ปฏิบัติงานเพิ่มเข้ามาแล้วครับ หากต้องการแก้ไขข้อมูลท่านสามารถคลิกที่ปุ่มแก้ไขเพื่อทำการแก้ไขข้อมูล หรือหากต้องการลบก็คลิกที่ปุ่มลบ และกดยืนยันได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนหลักของเรากันแล้วครับ นั่นก็คือการบันทึกรายการส่งฝากมูลฝอยติดเชื้อ เพื่อส่งไปยังสถานที่รับฝากมูลฝอยติดเชื้อ โดยกฎหมายกำหนดให้แหล่งกำเนิดมูลฝอยติดเชื้อ จะต้องทำการบันทึกข้อมูลทุกครั้งที่มีการขนส่งมูลฝอยติดเชื้อ
โดยไปที่เมนู รายการฝากมูลฝอยติดเชื้อ
จากนั้นในแถบเมนูด้านบน รายการส่งฝากสำหรับผู้ส่งฝาก และคลิกปุ่มเพิ่มรายการ เพื่อเพิ่มรายการมูลฝอยที่ส่งฝาก จากนั้นกรอกข้อมูลสถานที่รับฝาก ปริมาณมูลฝอยติดเชื้อ วิธีการเก็บขน เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ วันเดือนปีที่ฝาก โดยท่านสามารถเพิ่มรูปได้หากมี และทำการกดบันทึก เพียงเท่านี้ข้อมูลก็จะถูกส่งไประบบของผู้รับฝากต่อไป โดยเมื่อทำการบันทึกข้อมูลลงในระบบแล้ว ท่านสามารถตรวจสอบรายการได้ในหน้าเมนูรายการส่งฝากสำหรับผู้ส่งฝาก ในตารางรายการท่านสามารถดูข้อมูลรายการมูลฝอยติดเชื้อ และเอกสารนำฝากมูลฝอยติดเชื้อเพื่อส่งไปกำจัดได้ หากต้องการดาวน์โหลดเอกสารนำฝากมูลฝอยติดเชื้อ ให้คลิกที่ปุ่มเครื่องพิมพ์ เพื่อทำการดาวน์โหลดเอกสาร ในกรณีที่ต้องการแก้ไขข้อมูลการส่งฝากมูลฝอยติดเชื้อ ท่านสามารถแก้ไขรายการได้ก่อนที่สถานที่รับฝากจะกดยืนยัน โดยไปที่เมนูแก้ไข เพื่อแก้ไข หรือลบข้อมูลได้เลยครับ ทั้งนี้ท่านสามารถติดตามสถานะของมูลฝอยติดเชื้อที่ส่งฝากได้ โดยสังเกตที่เมนูสถานะ ซึ่งจะมีสถานะดังนี้ สถานะรอการตอบรับ หมายถึงแหล่งกำเนิดได้บันทึกรายการมูลฝอยติดเชื้อเพื่อส่งฝากแล้ว สถานะรับฝากแล้ว หมายถึงสถานที่รับฝากกดอนุมัติรายการฝากเรียบร้อยแล้ว สถานะกำลังดำเนินการ หมายถึง รายการฝากมูลฝอยติดเชื้ออยู่ระหว่างขนส่งไปกำจัด สถานะกำจัดเสร็จสิ้น หมายถึง รายการฝากมูลฝอยติดเชื้อนั้นได้ได้รับการกำจัดเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ท่านต้องติดตามรายการส่งฝากมูลฝอยติดเชื้อ จนกว่าจะขึ้นสถานะกำจัดเสร็จสิ้น และนี่คือการใช้งานระบบบริหารจัดการมูลฝอยติดเชื้อ E-manifest สำหรับแหล่งกำเนิดที่ส่งฝากมูลฝอยติดเชื้อไปยังสถานที่รับฝาก หากท่านมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อม กรมอนามัย ทางข้อมูลที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
กรมอนามัยขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้การจัดการมูลฝอยติดเชื้อของประเทศไทยมีประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ